Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้ หนึ่งเรื่องเล่า หนึ่งความมั่งคั่งนะครับ วันนี้เราก็มารับชมในฝั่งของ สหรัฐอเมริกา นะครับ ท่านใดที่ ไม่สามารถที่จะฟังเรื่องพวกนี้ได้นะ เกี่ยวกับการเมืองลัทธิอะไรพวกนี้นะครับ ผมแนะนำว่าปิดคลิปไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีผลต่อ คนที่สามารถฟังได้ แล้วก็จะสามารถที่จะรับมือกับความเสี่ยงได้ในอนาคตนะครับ มันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ เออผมบอกงี้นะครับว่าอันเนี้ยไม่ได้เป็นข้อมูลที่ชัวร์หรอก แต่ว่าเราเอาข้อมูลเนี่ย หยิบนี่โยงนู่น นะครับ และมันอาจจะถูกก็ได้ และมันอาจจะผิดก็ได้ แต่ผมมั่นใจในข้อมูลนี้เอาละกันนะครับ ผิดเมื่อไหร่ก็ว่ากันอีกที อ่ามันมีข้อมูลนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ อ่าเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลอ่ะมันจะมีอยู่สองชุด นะครับ แต่ว่ามันมีหลายข้อมูลในชุดหนึ่งนะครับ ชุดแรกเนี่ยจะเป็นชุดที่ อ่าพยายามโจมตีเหรียญ นะครับเป็นฝั่งของ อ่าอเมริกาเนี่ยแหละ องค์กรไหนก็ไม่รู้นะครับ ผมก็จำชื่อองค์กรไม่ได้ต่างๆนะครับ ก็พยายามที่จะโจมตีเหรียญนะครับว่าว่าเหรียญนั้นน่ะคือให้บริการหรือเครือข่ายกับผู้ก่อการร้าย นะครับ ซึ่งอันแรกเนี่ยก็จะเป็น บี เอ็น บี กับตัวของ ยู เอส ดี ที นะครับ อันนี้โดนสองเด้งเลย คนแรกนะครับ ก็ส่งไปอลิซาเบธวอร์เรน นะครับ ก็เป็นสวอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็คนที่สอง คนที่ออกมาโจมตีเลยคือ อาทีนาอาลูมิสนะครับ อันนี้ก็เป็นสวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ รักคริปโตด้วย วอร์เรนเนี่ยนะครับ ไม่ได้รักคริปโตนะนะครับ ต่อต้านด้วยซ้ำไป นะครับ แต่ก็แปลกดีนะครับ ว่าข้อมูลที่ออกมาต่อต้านเนี่ย ตอนแรกก็กล่าวหาว่า Binance กับ ยู เอส ดี ที ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะ เมื่อดูตอนแรก พอข่าวที่สอง อลูมิส มีการโจมตีอีกรอบนะครับ ซึ่ง ผมก็ว่ามันแปลกๆแหละ นะ ถ้าพูดในตรงนี้ฮะ แล้วก็ข้อมูลเนี่ยนะครับ อีกชุดหนึ่ง ไม่ไม่ใช่ชุดอีกชุดหนึ่งนะครับ อยู่ในหมวดแรกเนี่ยนะครับ นั่นก็คือ เป็นเอกสารฉบับที่สองนะครับ ที่ ส่งโดยองค์กรไหนก็ไม่รู้อะนะ แต่มีการโจมตีเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ กับ ยู เอส ดี ซี นะครับ ซึ่งอันเนี้ยอยู่ top six หมด จะไม่โจมตี เอ็กซ์ อาร์ พี นะ เพราะว่า เอ็กซ์ อาร์ พี เขา เขาน่าจะเป็นเหรียญโปรเหมือนกันนะครับ ก็คือเหรียญแบบว่า มีผลประโยชน์ด้วยนะครับ กับทาง ประเทศเนี่ยโดยตรงนะครับ เขาก็จะไม่โจมตีนะ ส่วนตัวผมผมคิดอย่างนี้นะ ฉะนั้น ทั้ง ยู เอส ดี ซี นะครับ ยู เอส ดี ซี เนี่ยอยู่อันดับห้า นะครับ บี เอ็น บี เนี่ย น่าจะอยู่อันดับ อันดับสี่นะครับ อันดับสามคือ ยู เอส ดี ที นะครับ ถ้าตรงเนี้ย รวมกันนะครับ คือหมายความว่า ไอตัวที่อยู่ใต้เนี่ย นะครับ นั่นก็คือตัวของ Sol นะครับ จริงๆมีการโจมตีเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ อีก แต่ปัญหาคือว่าเหรียญ เครือข่ายของทอนเนี่ย ของคุณจัสตินซันเนี่ย ให้เครดิตกับ ยู เอส ดี ที ค่อนข้างเยอะ ใช้บริการค่อนข้างเยอะนะครับ ทำให้ Market Cap ของ ยู เอส ดี ที เนี่ย มันโตนะครับ ซึ่ง ในจดหมายเขาก็บอกว่าคุณจัสตินซันเนี่ย ก็มี สายพันธมิตรกลในจาก Wall Street อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นข้อหาแหละนะครับ เราก็ไม่ได้มานั่งเจาะตรงนั้น แต่ว่าการโจมตีเนี้ยเราก็เห็นนะครับว่า มันมีการโจมตี นะครับ แน่นอน คือเหรียญแรงอันบนๆเนี่ย รอดอันเดียวคือ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ กับ Ethereum แล้วก็ Bitcoin นะครับ ซึ่งเขาไม่น่าโจมตีอยู่แล้ว กับข้อมูลชุดที่สองน่าสนใจมากนะครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวของนั่นนะครับ ตัวของ COINBASE นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ COINBASE เป็นข้อมูลชุดที่สองเลยที่ผมได้มาวันนี้ นะครับ ก็มีคนโพสต์นะ มาในกลุ่ม ก็บอกว่าวันวันที่สิบสี่ พฤศจิกายนทาง COINBASE นะครับ จะมีการ list เหรียญ นะครับ แต่เป็นฝั่งของ future ซึ่ง COINBASE ไม่เคยมี future เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมี future แล้วเนี่ย นะครับ วาฬฝั่งอเมริกาจะเล่นง่าย นะครับ คือ มีการคุมราคา แล้วก็ปล่อยให้ราคามันไป นะ เพราะว่าผมก็เชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ย แม้กระทั่ง Bitcoin แล้วก็ อี ที เอ เองอะนะครับ ในฝั่งของอเมริกาเนี่ย มันมีการผลักดันราคาจริง แต่ส่วนหนึ่งมาจาก กลุ่มของอนุพันธ์ หรือการเล่นฟิวเจอร์ นะครับ ฉะนั้น มันจะมีอยู่สองเหรียญด้วยกันคือ AVAX คือเครือข่ายของ Avalanche นะครับ และก็ตัวของ COINBASE นะครับ ที่ list เหรียญ อันหนึ่งขึ้นมานะครับ นั่นก็คือเหรียญ ชื่อว่า SOLANA นะครับ เครือข่ายของ SOLANA หรือเหรียญ Sol ถ้าเกิดเอาข้อมูลชุดพวกนี้มาผนวกกันเป็นข่าว มันก็ตีความได้หลายแบบนะครับ คือใครจะตียังไงก็ได้ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิป พี่น้องเห็นด้วยยังไง ก็ไม่เห็นด้วยไม่เห็นเป็นปัญหานะ แต่ส่วนตัวผมคือเขาตั้งใจจะเอา Sol ขึ้น นะครับ แต่ถ้าเกิดเอา Sol ขึ้นล่ะ มันจะมีผลประโยชน์ต่อ อะไรไหมนะครับ Sol ตอนนี้มีโปรเจกต์เยอะแยะเลย นะครับ แล้วก็ อ่า Sol เนี่ยมันเกี่ยวกับ FTX ด้วยนะครับ โดยตรง เพราะมันเกี่ยวกับแซม นะครับ ฉะนั้นอเมริกาเนี่ยต้องการเอาความมั่นใจ ใน คริปโตของฝั่งของเขากลับมานะครับ เพราะว่า FTX มันล้มไป คนไม่ไว้ใจอเมริกานะ ถ้าพูดโดยทั่วไปเนี่ย คือ ลูกค้าอะไรพวกนี้ไม่ได้ไว้ใจอเมริกา เพราะว่า FTX มันมีลูกค้ากลุ่มที่เป็น วี ไอ พี อยู่ด้วย หลายคนเป็นพวกเซเลบ เป็นพวกดาราต่างๆ เป็นพวกนักธุรกิจ อยู่ในกระดาน FTX นะครับ มันก็มีบทความหนึ่งว่า ถ้ากรณีที่ FTX จะกลับมานะครับ แล้วฝั่งของคริปโต ของอเมริกาจะกลับมา นั่นคือ FTX สามารถที่จะใช้หนี้คนดังๆได้ นะครับ ระดับ วี ไอ พี คือได้ก่อน ซึ่งมันก็คล้ายๆกับบ้านเราเนาะ นะครับ มันก็เป็นไปได้นะครับ และ ในช่วงนี้เราก็เห็นแล้วว่าการเติบโตเนี่ยของตลาดคริปโตยังมีเพดานอยู่ แต่ถ้าเกิดเรื่องของ FTX ทำอะไรให้เกิดความมั่นใจว่า เอ้ย ตลาดมันกลับมาได้บ้างเนี่ย มันก็เป็นอีกปัจจัยใช่ไหม รวมถึง Sol ด้วยอยู่ดีขึ้นมาอันดับสาม รวมกระทั่งเหรียญที่อยู่ในเครือข่ายของคุณ อ่า แซมเองนะครับ หนึ่งในนั้นก็มีทฤษฎีเรื่องของ Aptos หรือ เอ พี ที นะครับ FTT ตอนนี้กำลังขึ้นมาดีเลยนะครับ แล้วเหรียญที่ชื่อว่า Y อ่า Yearn Finance นะครับ หรือ Wi-Fi นะครับ เหรียญนี้ก็มาจาก ยู เอ็น เจ นะครับ ซึ่ง อ่า น่าจะมี น่าจะมี backup อะไรที่เกี่ยวกับยุโรปอเมริกา เพราะผมเคยอ่าน paper อยู่นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเหรียญ BONK นะครับ ที่ตาม Market Cap ของ Sol ตอนนี้อยู่อันดับที่ สองร้อย กว่า เตรียมตัวนะครับ BONK อาจจะขึ้นหิ้งนะครับ หมายความว่า BONK เนี่ย อาจจะขึ้นไปถึง จาก สองร้อย เนี่ย อาจจะขึ้นมาติด top สิบ นะครับ จริงๆ ตอนนี้ Dogecoin อยู่อันดับ เก้า ด้วย ถ้าเกิดเทียบกับ Dogecoin แล้วด้วยอุปทานของ BONK เองเนี่ย จริงๆ คือมีร้อยล้าน เป็น Max Supply นะครับ แต่ตอนนี้ Calculate Supply อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านล้านนะ ร้อยล้านล้านนะครับ กับ ห้าสิบ ล้านล้าน ดังนั้นเราก็เห็นแล้วนะครับว่า ถ้า จะเอากันจริงๆอ่ะ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่จะดันขึ้นมาอันดับที่เก้าหรือสิบ นะครับ ซึ่ง Dogecoin เนี่ยมี Market Cap อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้าน นะครับ แต่ BONK เนี่ยมีแค่ร้อยล้านนะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นไปหมื่นล้านล่ะ บทสรุปคือ จะไปอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้ศูนย์ห้าตัวพันหรือ สองพัน ต้นๆนะครับ ดังนั้น BONK เนี่ย คือจะต้องมีอุปทานนะครับ ประมาณ ผมว่าไม่ถึง ห้าสิบ ล้านล้านเลยตอนนี้นะครับ เนื่องจาก BONK มีการ stake ใน Solana แล้วก็มีการ burn ในแพลตฟอร์มของ Solana ถ้า BONK ไป มีโอกาสครับที่ศูนย์จะหายสองตัวถึงสามตัว ถ้าขึ้นมาอันดับที่เก้าหรือสิบจริงคือศูนย์หายสามตัวนะครับ แล้วก็อยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง แปดพัน นะครับ ก็ใกล้ๆกับ ก็ใกล้ๆกับตัวของ Luna หรือ Terra เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความมั่นใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมได้พูดออกไปแหละ นะ ก็เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็ว่ากันนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมว่า BONK มาแน่ นะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดไม่ใช่ BONK ก็ FTT แล้วก็ตัวของเหรียญ Sol ปั่นกระจายนะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Mission New Moon VIP แล้วเราฝากกระดาน Bitget เอาไว้ด้วยนะครับ ใครต้องการที่จะฝาก Luna เนี่ย ก็กินดอกได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อครั้งเลยนะครับ ต่อเดือนคือวันละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เออ วันละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะ อันนี้ไว้ให้ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ และเราก็หวังว่าหนึ่งเรื่องเล่าจะเพิ่มหนึ่งความมั่งคั่งให้สำหรับคุณด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ